สวัสดีค่ะ มาทานก๋วยเตี๋ยวด้วยกันนะคะ เที่ยงวันนี้ ก๋วยเตี๋ยวแซ่บๆเด้อพี่น้องเด้อ น้ำใส กินฮ้อนๆเบิ่งพอสิมีแฮงเนี่ย กินข้าวกับแกงฟักทองมันก็บ่อิ่มท้อง มาเด้อ มากินก๋วยเตี๋ยวนำกัน สดฮ้อนๆแซ่บๆ มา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 พี่น้องเอ้ยอยู่ไสอยู่ไสก็มาหากันเด้อ มากินก๋วยเตี๋ยวนำกันหอมๆ สดฮ้อนๆเฮ็ดกินเองเด้อค่ะบ่ได้ไปซื้อเด้นี่ เฮ็ดกินเองเลย ไปซื้อมันยากขี่จักรยานไป ใส่สโลเองเลย มันจะง่ายดี ก๋วยเตี๋ยวลูกชิ้นเอ็นหมู อร่อยอร่อย อร่อยอร่อย แซ่บๆนำกันมามามาพี่น้องเอ้ย สิไปห่มมะขามบ่มันฮ้อนเอาแต่หม้องนี้ ฮ้อนแฮงฮ้อนแฮงหลาย ไปห่มมะขามบ่ ไปได้บ่ล่ะนี่ โอ้ยฮ้อนจับบ่ได้เด้อ สินั่งกินได้บ่มีหม้องนั่ง สดร้อนๆเบิ่งพอมีแฮงเบิ่ง อากาศมันคือร้อนอ้าวแท้ โอ้ยสิกินโซหมู่ก็สิโพดสิโพหลายดีนี่พี่น้อง ซดเบิ่งก่อนแซ่บบ่ อืมแซ่บอยู่ตั่วล่ะ โตอิหยัง อืม มีแฮงยาวเลย โอ้ย สุดยอดระเบิดเถิดเทิงเลย อืม น้ำตาลก่อนจักหน่อยนะ คือมักกินหวานแท้ เป็นโรคเบาหวานตายซะล่ะ กินกินหวานคัก อืม คันกินบ่หวานก๋วยเตี๋ยวมันบ่แซ่บ ต้องกินหวานหวาน สวัสดีค่ะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามป้าวันในเด้อสุดสวยสุดหล่อทั่วโลก บ๊ายบาย